สวัสดีครับ จิมมาเยือน กลับมาอีกครั้ง แล้วก็จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ นะครับพอดีว่าผมได้คุยกับฮาร์ดหรือว่าHP Service นะครับ เมื่อ หลายเดือนก่อน สามารถไปหาดูได้ในจิมมาเยือน EP เก่าๆนะครับ HP Service ก็คราวที่แล้วเขาได้บอกว่าเขา สามารถเซ็ตเทอร์โบ ได้ภายใน1วัน ติดตั้ง จูนเสร็จภายใน1วัน ผมก็เลยถามเขาบอกว่ามีอีกเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวผมจะมาท้าพิสูจน์หน่อยว่ามันจริงหรือเปล่า นะครับ ก็ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไดโน ห้วยเจ๋งไดโนนะครับ ก็ เอาว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมไปที่อู่ตอน 10 โมง รถคันนี้ Civic ก็ไปถึงที่อู่ 10 โมงพอดีเหมือนกัน ตั้งแต่ 10 โมงเริ่มทำเขา เทอร์โบนะ จนตอนนี้ดูกี่โมงละ 3:45 เสร็จแล้ว เรียบร้อยจูนเสร็จ 200 กว่าตัว เดี๋ยวเราไปคุยกับฮาร์ดกันครับว่ามันเป็นอะไรยังไงเผื่อใครสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อคุยกับเขาดู ฮาร์ดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าเมื่อคราวที่แล้วที่ผมไปถ่าย
ครับผม
ฮาร์ดที่อู่
ครับ
ฮาร์ดเคยบอกผมว่า สามารถเซ็ตเทอร์โบรถได้ภายใน1วัน
ใช่ครับถูกต้องครับมาเช้าเย็นแรง
วันนี้ผม <laughs> วันนี้ผมก็เลยมาพิสูจน์แล้วมันก็เป็นจริงใช่ไหมผมไปถึง
ครับผม ครับผม
10 โมง 10 โมงนี่คือเริ่มขึ้นเขาเทอร์โบแล้ว
ตอน10 โมงที่มาเนี่ยคือยังไม่รถเพิ่งมาถึงเหมือนกันนัดลูกค้าให้มาก่อน10 โมงแต่ลูกค้ามาถึงประมาณสัก10 โมง 15มาพร้อมๆกับพี่จิม
ครับ
นะครับก็ต้องใช้เวลาเป่า ให้เย็นลง
ครับ
สัก ชั่วโมงหนึ่งได้เริ่มงานจริงแถวๆ11 โมงได้นะครับ
จริงๆวันนี้ผมก็อยู่ด้วยทั้งวันนะ
ใช่
เอาว่า เริ่มตั้งแต่เริ่ม 11 โมง
ครับผม
ตอนนี้ 3:45
ครับผม
รถเสร็จเรียบร้อย
รถเสร็จเรียบร้อยจูเนโน่ส่งงานเรียบร้อยครับ
ส่งสามารถขับรถไปซิ่งได้เลยคืนนี้
ถูกต้องครับ
<laughs>
ใส่กล่องวันนี้ก็มีรถมาเป็นเดิมๆมีแค่ header มีระบบท่อไอเสียมาอย่างเดียวครับ
ครับ
กล่องเดิมหัวฉีดเดิมเราก็เซ็ตเทอร์โบนะครับ ใส่กล่อง2ใบเป็น ECU Shop
ครับ
กับเป็นรุ่น Tech 4กับ TPS Monster รถรุ่นนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลิ้นหลีในรอบสูงนะครับอันนี้ก็ต้องใส่กล่อง2ใบเราก็
ครับ
วายสายเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนหัวฉีด มี
หัวฉีดนี่มันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ ใส่เป็น 560 cc ครับ
560อ่ะ
ใช่ครับเพราะรถลูกค้าใช้ E85
ครับ
นะครับ ทุกอย่างก็ทำใหม่ทั้งหมดวันนี้
ก็มีอะไรบ้างมี header เอ้ยไม่ใช่มีอินเตอร์อ่ะ
เดี๋ยวไปดูที่รถกันก็ได้ครับ
มีอินเตอร์ใหม่
ใช่ครับทีเดอินเตอร์เป็นงานอลูมิเนียมดัดทราย นะครับ แล้วก็ header
จัดทรายเราก็ทำเอง
ใช่ครับ ทุกอย่างทำที่อู่หมดเลยครับ
เออดีนะคือเอารถมาจอดที่เดียวแล้วก็จบเลยในที่เดียว
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็คือมาพร้อมพี่ทีมเมื่อเช้า มาเป็นเดิมๆแล้วตอนนี้ก็มี
ครับ
header สแตนเลส
อ่า
นะครับ wastegate แยก
อ่า
สิ่งของที่เรามีให้นะครับ แล้วก็เทอร์โบเป็น F55
ครับ
แล้วก็ชุดอินเตอร์ พร้อม blow off พร้อมกรองอากาศ เป็นงานดัดทรายทั้งหมดนะครับ
อืม คือก็เรียกว่า
ของใหม่ทุกอย่าง
ทุกอย่างคือใหม่หมดเลยอะไรที่ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ wastegate เป็น wastegate แยก 38 มิล boost ไม่มีไหลแน่นอนนะครับหัวฉีดก็ใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างของก็เป็นของใหม่ใบจูนทั้งหมด
ครับ อ่า สำหรับคนไม่รู้คำว่าบูทไหลคืออะไร
boost ไหลคือ ยกตัวอย่างอย่างวันนี้มีรถมาคันหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ทำแบบที่อื่น ก็ เป็น wastegate ติดเทอร์โบเขาเรียกว่าเป็น wastegate กระป๋อง
อ่า
เป็นเหรียญชิงฉาบในการเปิดคลาย boost
อ๋อโอเคโอเคอ่า
ทีนี้พอรถพวกนี้มันเป็นรถรอบสูง
ครับ
มันจะคลาย boost ไม่ทันครับคือชิงฉาบเนี่ยมันไม่ได้ตรงรุ่น
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้น downpipe ของที่จะใช้ wastegate เดิมชิงฉาบมันต้องมีห้องให้ แต่พอเราไปทำเป็นหน้าแปลนเรียบมาเนี่ย
ครับ อ่า
เหรียญชิงฉาบมันเปิดได้แค่ประมาณ 50% มันคลาย
ครับ
boost ไม่ได้
ครับ
นะครับ ยิ่งรอบสูง boost ยิ่งสูงยิ่งรอบสูง boost ยิ่งสูง อย่างเช่นรถคันนั้นคือ 3,000 มี boost จุด 0.3 4,000 ถึง 5,000 เนี่ยมีประมาณจุด4กว่า 5,000 ถึง 6,000 จุด5 6,000 กว่า 7,000 มีถึงจุด7 ซึ่งเสี่ยงต่อเครื่องเดิมครับ
ครับ อืม
แต่ทางเราเนี่ยมีให้เป็น wastegate แยก
ครับ
คุม boost อยู่แน่นอนคลายทันแน่นอนเป็น
อ๋อ
วาล์ว38 มิล
อ่า
ครับผม
แล้วในการจูนเมื่อสักครู่เนี้ยพอใจไหม
ครับผม ก็ถือว่าพอใจไหม target ที่ส่งงานคือ 190 ถึง 220 ตัว
ครับ
ในการที่ว่ารถลูกค้ามาเป็นไส้เดิม
อ่า
นะครับไส้เดิมที่นี้ก็มีเป็น2 step อีก
ครับ
ถ้ารถลูกค้ามีปรับ boost เราก็สามารถเพิ่ม boost เข้าไปอีก อันเนี้ย boost อยู่ 0.4 ปลายปลายรอบปลายปลายไม่มีเกณฑ์สู้เหลือ
ครับ
0.38 นะครับส่งงานอยู่ที่
อืม
203 ตัวสำหรับคันนี้ เป็นท่อพักกลางเดิมมีปีปลายด้วย มีพักกลางกับปลายด้วยครับท่อยังอั้นอยู่
ถ้า ถ้าอ๋อท่อยังอั้นอยู่แล้วถ้าจะอัพตัวอีกหน่อยหนึ่งต้องยังไง
ใช่ครับ ถ้าท่อโล่งกว่านี้น่าจะประมาณ 215 ตัวครับ
อ๋อ
ตามที่เคยมาจูนกันโดยประมาณแต่ถ้ามีแบบ
อ่า
boost อีก เพิ่มเข้าไปอีกประมาณจุด6ถ้า boost จุด6ได้เนี่ย จะอยู่มา 240ถึง 250 ตัวไส้เดิมไม่พังครับ
ครับ อืม ครับ แล้ว บอกได้ไหมว่างบประมาณในการทำแบบนี้เท่าไหร่
งบประมาณอย่างคันนี้ก็คือ 69,000 บาทครับ มีชุดเทอร์โบ อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมด กล่อง 2 ใบ พร้อมหัวฉีด พร้อมจูน dyno ให้ครับ
อื แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่สิ่งที่เราเลือกหรือเปล่า เลือกใช้
จะเป็นชุดที่มีให้หมดครับหน้าตาจะเป็น
อ่า
wastegate ทรง HKS Turbo Smart blow off จะมี
ครับ
HKS กับพวก Getty
ครับ
ที่มีให้เลือกได้
ถ้าสมมติว่าผมอยากได้อย่างอื่นนะยี่ห้ออื่นก็ได้
ได้ครับใช่
ได้มาก็แล้วแต่ราคาแล้วแต่ของที่จะเลือกใช้
ใช่ครับอุปกรณ์พวกนี้เป็นราคาที่ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เทียบ
ครับ
ไม่แท้แต่เราใช้มาแล้วหลายปี
อ่า อ่า
คือเราเคยใช้มาแล้วไม่ใช่เอาของเก่าใช้ให้
ครับ
ก็คือเราใช้รุ่นนี้มานานแล้ว
อ่า
ไม่มีปัญหาทนใช้งานได้นานอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
เราก็เลยกล้านำมาใช้
อ๋อ 69,000
ใช่ครับพร้อมกล่อง2ใบแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นคือรถมีกล่องมาอยู่แล้วสมมติรถคันนี้มีกล่องมาอยู่แล้ว2ใบติดตั้งจูนมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหภายในวันเดียว ครับ อ่า
ผมจบราคาที่ 39,000 บาท
อืม
ถ้าลูกค้าอยากดูแลม้ามาเสียค่า dyno เอาเอง 2,000
อ๋อ
ผมจูนกล่องให้ฟรีถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้ครับ
อ่า อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับผม
โอ้โหแจ๋ว แจ๋วแจ๋วเลยคือราคาเดี๋ยวนี้
ใช่
<laughs> การเซ็ต Turbo นี่ราคาย่อมเยาวมาก
มีถูกกว่านี้ก็มีครับแต่ก็เราดูที่
ไม่แพงนะเออ
detail ของและของที่ได้
อ่า
wastegate เอยอะไรเอยแต่นี้เราเป็นราคาแบบว่าจบให้ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแน่นอน
ครับ ครับ โอ้แต่นี่ของใหม่หมดเลยก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
จะมีก็แค่นอกเหนือว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอันนี้นอกเหนือ
ครับ อ๋อ
เท่านั้นครับ
โอเคก็จุกจิกนิดหน่อย
เพราะของเหลวลูกค้าติดรถมาถ้ามันเก่าแล้วก็เปลี่ยนจะดีกว่า
ครับ ครับ โอ้โห แล้ว เร็วๆนี้จะมีงาน ดาร์ฟ
ครับผม
เรซิ่ง
ใช่ครับ
นำส่งเข้าประกวดกี่คัน
โดยประมาณก็ ถ้ารถที่อู่เองเลยนะครับ7 คันน่าจะมี
7 คัน
ใช่แบ่งเป็นขับ4เนี่ย4คัน
โอ้โห
ขับหน้าเทอร์โบ2คัน
อ่า
แล้วก็ขับหน้า NA จะเป็นพวกรุ่นไปลงรุ่นพวก B Street แต่เป็นเครื่อง R18
ครับ
เจ้าของรถอยากสนุก
อ๋อ
อีกคันหนึ่งโดยประมาณตอนนี้ที่นับไว้ก็7 คัน
อ่า อ่า
แต่ยังไม่รวมกับที่ว่าจะมาเพิ่มหรืออะไร
โอ้โห เอาละสนุกแล้วครับก็ติดตามผลงานของ HP Service
ใช่ครับฝากติดตามผลงานของทางอู่เราด้วย IP Service and Tuning ครับผม
อ่า ครับ ครับผม
รับบริการพวก Honda Service ทั่วไปเป็นหามันเครื่องเรารับหมด
อืม
ไม่ใช่ว่าต้องทำรถแข่งอย่างเดียว
อ่า <laughs> อย่าคิดว่าโอ้ยไม่เข้าหรอกเพราะว่าทำแต่รถแข่ง
ใช่ครับทำทุกอย่างครับ
รถบ้านมาเถอะยินดีต้อนรับ
วันนี้ก็มีล้างเช่นโอชีอะไรเราบริการหมดทุกอย่างครับ
อ่าเอาจริงครับครบจริงนะ
ถูกต้องครับที่อู่ทำเองหมดทุกอย่าง
ที่นี่ครบจริงๆอ่า
มีงานกลืนงานท่อล้างเช่นโอชี
อ่า
เหลืออย่างเดียวคือไดโน่เราไม่มี
<laughs> กะไม่เอ๊ะวันนี้เห็นคุย บอกว่าอยากมีอยากทำอยู่นี่
ในอนาคต
<laughs> อนาคตโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับคุณฮาร์ดครับ
ได้ครับขอบคุณครับยังไงก็ขอบคุณพี่จิมด้วยครับ
SP Service ครับ ขอบคุณครับ